สวัสดีครับพบกับนัก19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกแล้วนะครับคลิปนี้เป็นคิวของสุดยอดรถครอบครัว 7 ที่นั่งในสไตล์ PPV จากค่าย ฟอร์ดโอ้โหแบรนด์นี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะเรื่องโครงสร้างแข็งแรงปลอดภัยสมรรถนะการขับขี่ยอดเยี่ยมและออปชั่นแบบล้นๆเลยวันนี้มีเจ้าตัวนี้มาให้ดูเลยนะครับ 2017 Ford Everest 2.2 ดีเซล Titanium Plus ขับ 2 ล้อ ออโต้ไม่ 90,000 Ford Everest ครับอีกหนึ่งสุดยอดรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะฮะในทรง PPV นะแบรนด์ดังจากอเมริกันมาในสไตล์ดุดันไม่เกรงใจใครนะสำหรับใครที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวนะฮะใช้งานทั่วไปนะออกต่างจังหวัดบ่อยๆไปกันทั้งครอบครัวแต่ก็ไม่ได้อยากได้รถที่มันแบบแหมลุยออฟโรดอะไรมากมายนะต้องบอกเลยว่าตัวนี้กำลังพอเหมาะพอดีเลยนะฮะกับปี 2017 Ford Everest Diesel 2.2 Titanium Plus Auto ขับ 2 ล้อใหม่ 90,000 เป็นตัว 2.2 ดีเซลค่าตัวรถใหม่ป้ายแดง 1,549,000 บาทโมเดลผลิตปี 2017 แท้เลยนะครับจริงๆต้องบอกเป็นรถบ้านมือเดียวฮะแต่ว่าเจ้าของเดิมเป็นชาวต่างประเทศจำเป็นต้องกลับบ้านนะวันนี้ก็เลยจำเป็นต้องโอนเป็นชื่อนัดเรียบร้อยแล้วนะครับรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 90,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาแต่ว่าก็ตามสไตล์รถใหญ่วิ่งทางไกลเพราะฉะนั้นตอนเข้ามาก็ต้องบอกว่ามันมีริ้วมีรอยอาจจะเคยมีเคลมเก็บสีจากเจ้าของเดิมมาบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติบางรอยรอยไม่เยอะเราขัดให้อย่างเดียวนะฮะบางรอยมันเยอะจริงๆเราก็ทำให้วันนี้เก็บงานให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะฮะมาดูพร้อมกันเลยครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมโอ้โหดูแล้วดุดันบึกบึนแข็งแรงโลโก้มาใหญ่สวยเด่นเป็นสง่า โครเมียม3ชั้นเท่ๆ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์ด้วยนะฮะโคมไฟยังสวยใสปิ๊งเลยนะครับนะไฟลงไฟเลี้ยวอะไรสวยเลยนะครับอันนี้อะไรน่าจะไฟตัดหมอกขออภัยไฟตัดหมอกนะฮะสวยเลยนะมีเซ็นเซอร์เยอะแยะมากมายรอบคันนะตามสไตล์ Ford Everest Option ให้มาค่อนข้างเยอะไฟหน้าสองฝั่งสวยใสใช้ได้ไฟตัดหมอกมีให้ในตัวมาด้วยสีดำตัดกับวัสดุตกแต่งสีเงินเงินนะฮะฝาโปร่งนะฮะเท่าที่จำได้เก็บให้นะว่าตอนเข้ามาต้องบอกว่าสะเก็ดหิน เยอะแยะ วันนี้เก็บสีให้แล้วนะครับ สีดำเงางามสวยงามเคาะไปก็ยังบางใช้ได้นะฮะกันชนก็จำได้ว่าเก็บสีเหมือนกันนะเพราะว่าทรายรถใหญ่วิ่งทางไกลมันจะมีเรื่องสะเก็ดหินอะไรเนี่ยพอสมควรนะฮะวันนี้ก็เลยเก็บทั้งฝาโปร่งทั้งกันชนให้ช่วงล่างด้านหน้านะครับยังสวยเดิมไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับแถบขวานะฮะ บางชิ้นก็ขัดนะฮะ บางชิ้นก็ทำให้วันนี้ทำออกมาแล้วสวยเนียนใสตลอดทั้งแถบนะครับสีดำดุๆเท่ๆแบบนี้ส่วนบันไดของเดิมโรงงานไม่ได้ยุ่งอะไร ยังอยู่ในสภาพดีใช้ได้มือจับโครเมียมนะฮะรุ่นนี้จะยังไม่มี Smart Entry ให้นะฮะสำหรับปี 2017 ฟิล์มเจ้าของเดิมให้มายังสวยใช้ได้นะฮะผิวพรรณด้านหลังโอเคล้อต่อนะรุ่นนี้ล้อจะได้ดิสเบรก4ล้อหน้าหลังเลยส่วนแม็กก็มาเดิมๆจากโรงงานไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะเจ้าของเดิมให้มาแบบนี้เลยเป็นแม็กขอบใหญ่มากนะแต่ดูสวยเลยนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรหน้าเงาร่องสีเทาส่วนยางเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองนะฮะ Bridgestone โอ้ปี 23นะฮะปลายปี 23 เบอร์265 50 R20 เลยนะฮะโอ้โหรุ่นนี้ให้ขอบมา20ใหญ่มากดอกยังสวยมากยังเหลือเยอะนะครับโอ้สวยจริงๆเลยยังลึกยังเต็มยังสวยใช้ได้อีก4ปี5ปีแน่นอนนะซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหน้าก็สวยครับ ริ้วรอยมีบ้างเบาๆแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดไม่เด่นไม่ชัดอะไรที่เหลือยังสวยมากยางเจ้าของเดิมปลายปีที่แล้ว Bridgestone ปี 23นะฮะดอกมาสวยมากดอกลึกดอกเต็มดอกคมอีก4ปีได้แน่นอนซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมรุ่นนี้ถ้าเป็น Titanium Plus เราจะได้ sunroof panoramic view สวยๆแบบนี้เลยนะครับหลังคาผมไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะ นะมันก็อาจจะมีขี้นกขนแมวบ้างเบาๆแต่ดูแล้วไม่เด่นไม่ชัดแล้วด้วยความเป็นรถสูงมันไม่ค่อยมีใครปีนก็เลยปล่อยตามธรรมชาติได้นะฮะตัวยึดลงแหลงหลังคาอะไรก็ไม่ได้ยุ่งอะไรนะมาสีเทาเดิมโรงงานโครงสร้างด้านล่างนะฮะประตูเปิดมาแล้วแต้มสีหัวน็อตยังอยู่นะขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามรุ่นนี้จะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือจะมีลูกศรชี้ออกด้านนอกแบบนี้นะฮะอยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยแห้งเดินใสไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในตัวอักษร RH คมๆน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับ RH คมๆสติกเกอร์เรียบเนียนแผ่นเพลทเรียบเนียนสวยงามผลิตและประกอบประเทศไทยเลขตัวถัง MNBAXX ลงท้าย R92558 นะครับ เสาหน้าขวาครับขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงา มตลอดทั้งแนวนะฮะสวยงาม ซอกในแห้งเดิมหมดแก้มขวาน็อตเดิมไม่เคยขยับนะครับมาด้านหลังกันต่อเลยนะฮะก็มาในสไตล์รถ ครอบครัวนะสไตล์ฮัชแบ็ก ด้านบนสปอยเลอร์มีให้ไฟเลี้ยวมีให้กระจกด้านหลังของ Ford นะฮะพร้อมฟิล์มพร้อมไล่ฝ้าไฟท้ายซ้ายสวย ฝาหลังรู้สึกเก็บสีให้เหมือนกันนะมีถลอกนิดหน่อยตอนเข้ามาไฟท้ายซ้ายขวาโอเคสมบูรณ์ใช้ได้กันชนหลังก็เก็บนะฮะ ดูแล้วก็เก็บหลายชิ้นอยู่นะฮะเซ็นเซอร์หลัง4จุดเรียบร้อยนะดำตัดกับวัสดุสีเงินโอ้เท่มากเลยนะอามุดกันก่อนนะกัน ช่วงล่างด้านหลังล้ออะไหล่ยังอยู่ดีนะครับ แชสซีเพลาล้อสวยงามไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักนะฮะ รุ่นนี้ฝาท้ายจะเป็นไฟฟ้าเปิดได้ด้วยรีโมทด้วยนะกด2ทีจึกๆแบบนี้นี่สะดวกสบายนะครับเปิดมาแล้วด้านหลังตะเข็บเดิมหมดเม็ดอาร์คสวยๆเลย นะซอกในแห้งๆฝาท้ายน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับฝาท้ายน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับเม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆตะเข็บซ้ายขวาแห้งๆนะฮะฝาท้ายเดิมหมดครับแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะผิวพรรณแห้งสนิทนะครับ ด้านหลังมี power outlet มาให้รูหนึ่งพร้อมไฟส่องสว่างด้านหลังเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับมาดูแล้วกันนะครับ แถบซ้าย แถบนี้ ขัด บางชิ้นทำบางชิ้นจำไม่ได้เหมือนกันแต่วันนี้ทำออกมาแล้วโอเคฮะสวยเนียนใสตลอดทั้งแถบบันไดของเดิมโรงงานยังอยู่ในสภาพดีมือจับโครเมียมนะฮะฟิล์มเจ้าของเดิมให้มายังสวยกระจกข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวเท่ๆล้อดิสเบรกหน้าหลังเลยแม็กหน้าซ้ายใช้ได้นะ มีริ้วมีรอยบ้างเบาๆแต่ที่เหลือ 90% ยังสวยยางเจ้าของเดิมให้มา Bridgestone Duela ปี 23 ดอกยังสวยมากนะครับ ดอกลึกดอกเต็มใช้ได้อีก 4 ปีแน่นอนซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังซ้ายดิสเบรกเช่นกันมีถลอกบ้างเล็กน้อยเบาๆแต่ไม่ถึงกับน่าเกลียด นะปล่อยผ่านตามธรรมชาติดีกว่าเนื้อแม็กเขาจะได้หนาหน่อยนะฮะ ก็ใช้ได้นะ 90% ยังดูดียาง Bridgestone Duera ปี 2023 ดอกสวยมากให้ดอกสวยเลยดอกลึกดอกเต็มใช้กันยาวๆแชสซีซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะโครงสร้างด้านซ้ายประตูหลังซ้ายขอบยางดึงเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเสากลางซ้ายครับเม็ดอาร์คอยู่คร บ ซอกประตูด้านในน็อตเดิม LH คมๆน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามเสาหน้าซ้ายดึงออกมาเม็ดอาร์คก็สวยงามโอ้คันนี้ค่อนข้างเดิมนะโครงสร้างด้านในเม็ดอาร์คสวยๆเลยซอกในเดิมหมดนะฮะแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีถอดครับ ภาษีหมด สิงหาไปตามนี้นะยังเหลืออีกหลายเดือนนะฮะกระจกเดิมของ ฟอร์ดจากโรงงานตรงนี้มองเห็นเลขตัวถังด้วยนะเขามีแปะไว้ MNBAXX ลงท้าย 92558 นะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันห้องเครื่องรุ่นนี้นะฮะดีอย่างหนึ่งให้โช้คมาด้วยสะดวกสบายมากเลยอ่ะเปิดมาแล้วมาดูขุมพลังของเขาเลยนะฮะดีเซล 2.2 ลิตรนะเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะรุ่นนี้ 160 แรงม้านะครับเกียร์ออโต้ 6 สปีด อัตราสิ้นเปลืองสำหรับวิ่งทางไกลก็ประมาณ 12.5 กิโลเมตรต่อลิตรคันนี้ได้ไมล์แท้ 90,000 โลนะครับ มาโครงสร้างกัน ห้องเครื่องเดิมหมดนะฮะฝั่งขวาน็อตเดิมไม่มีขยับเลยแก้มขวาน็อตเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับเลยนะฮะเดิมหมด เบ้าโช้คอาจจะดูยากนะอะไรก็ไม่รู้บังเต็มไปหมดเลยนะเบ้าโช้คแห้งๆรูกลมๆตัวถังด้านล่างเดิมๆแห้งๆนะฮะซับนงซับในเม็ดอาร์คสวยงามไฟหน้าเดิมของฟอร์ดคานรูกลมคานกลางมีพลาสติกบางอาศัยดูหัวน็อตเอาว่าแต้มสียังอยู่ดีสติกเกอร์ยังอยู่ครบไม่มีงัดแงะแกะเก่าคานฝั่งซ้ายเดิมหมดนะแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบไฟหน้าเดิมของฟอร์ดแบตเตอรี่ปี 65 เกิน 6 เดือนเดี๋ยวก่อนออกรถเปลี่ยนลูกใหม่ให้แก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมทุกตัวนะฮะซอกในน็อตเดิมทุกตัว ฝาหน้าดูให้ ฝาหน้า มีถอดตัวเนี่ย เท่าที่ดูยังไม่มีรอยถอดนะฮะเขาเก็บสีนี่ไม่ถอดฝาโปร่งใช้ได้โอเคกันร้อนยังดูดีสวยมากรูกลมคมกริบ ฝาแท้สลักโลโก้ฟอร์ดนะฮะรูกลมคมกริบสติกเกอร์อยู่ครบฮะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะฝากระโปรงน็อตดูให้ น็อตเดิมไม่เคยถอดนี่ ค่อนข้างเดิมนะฮะใช้ได้เลยเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกัน ไมล์ 90,000 นะเครื่องยังแน่นยังฟิตใช้ได้อีกยาวๆเดี๋ยวไปดูด้านในกันมาด้วยเบาะหนังสีครีมหนังแท้นะฮะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับโดยรวมเป็นหนังแท้เนื้อเดิมจากโรงงานนะฮะที่จะจำได้ว่าเปลี่ยนให้เพราะว่ามี มีถลอกมีแตกเยอะก็คือปีก2ชิ้นนี้เปลี่ยนให้ส่วนตรงกลางนี่ของเดิมยังมีรอย ถลอกบ้างนะฮะนิดหน่อยแต่ผมดูแล้วก็ตามสไตล์รถใหญ่วิ่งทางไกลก็ประมาณเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะพ่นซ้ำอีกสักทีแล้วกันนะพ่นใช้วิธีพ่นเอาแล้วกันเพราะว่าเสียดายเนื้อหนังแท้ของเขาได้หนังเดิมโรงงานก็ดีนะเดี๋ยวพ่นให้ส่วนแผงดูแล้วใช้ได้แผงโอเคเลยนะเรียบร้อยฝั่งนี้หนังสีครีมอันนี้ของโรงงานนะวัสดุต่างๆพวกนี้ของโรงงานหมดนะฮะยังสวยใช้ได้ส่วนฟิล์มนี่เดี๋ยวจะหาให้ไม่เจอยี่ห้ออะไรแต่ก็ใช้ได้นะได้อยู่โอเคด้านหลังขวาฟิล์มอะไรไม่รู้นะแต่ก็ดูแล้วก็โอเคพอใช้ได้แผงด้านหลังก็โอเคฮะสวยใช้ได้นะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรวัสดุต่างๆของเดิมโรงงานมีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยนะฮะ และที่ดีงามคือมีแอร์หลังด้วย นะครับมีแอร์หลังให้เสร็จสรรพแล้วก็มีตัวปลั๊กไฟบ้าน220โวลต์ให้ด้วยนะฮะ นี่เยี่ยมเลยแล้วก็มี power outlet 12 โวลต์ให้นะครับตรงด้านหลังเบาะด้านหลังก็โอเคหน่อยนะเพราะว่าการใช้งานเขาจะน้อยกว่าคนขับเป็นหนังแท้เนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นนะฮะมีรูคาร์ซีทนะครับหัวหมอน3ตำแหน่งมีถลอกบ้างฮะเบาๆตามสไตล์รถท่องเที่ยวรถครอบครัวมีกันบ้างแต่โดยรวมใช้ได้นะยังดูดีมีแอร์เพดานครบทุกที่นั่งเลย เบาะพับแยก 60-40 ตรงกลางเป็นอะไรที่เท้าแขนกับ อะไรฮะเนี่ย ที่เอามาตรงกลางเป็นที่เท้าแขนนะฮะ แบบนี้แล้วก็เบาะพับแยก 60-40 ได้แต่ฟอร์ดนี่มันจะขัดใจอย่างหนึ่งคือมันไม่สามารถตบเด้งขึ้นมาได้นะฮะมันได้แค่เลื่อน แค่นี้เดี๋ยวดูก่อน ครับได้แค่นี้ที่เหลือปีนเข้าปีนออกเอา เบาะด้านหลังโอเคนะแถว3เป็นสีครีมล้วนใช้ได้นะฮะแผงด้านท้ายเป็นพลาสติกสีครีมมีรอยนิดหน่อยจากการขนของแผงด้านซ้ายมีรอยนิดหน่อยนะด้านล่างโอเคมีรอยนิดหนึ่งฝั่งขวาก็มีรอยนิดหนึ่งนะคันนี้ออกแนวแบบน่าจะมีลูกๆนะ น่าจะท่องเที่ยวบ่อยอยู่มีไฟส่องสว่างนะฮะแล้วก็ด้านหลังเจ้าของเดิมแถมถาดมาให้พรมด้านล่างเป็นอะไรเดี๋ยวดูก่อนเป็นเก๊ะ อ๋อแม่แรงอุปกรณ์อยู่ตรงนี้นะฮะมีให้ครบครันนะเบาะด้านหลังนะฮะ ที่ชอบคือมันเป็นไฟฟ้าเราให้ดูเนื้อเบาะก่อนว่าเนื้อเบาะประมาณนี้ด้านหลังก็โอเคเรียบร้อยมีร่องวางแก้วน้ำให้เสร็จมีไฟส่องสว่างด้วยนะนี่ และที่ผมชอบมากคือมันเป็นไฟฟ้าแบบนี้ นี่ <laughs> ไม่ต้องพับให้เมื่อยฮะกดปุ่มมันก็นอนลงไปอย่างนี้เลยทีนี้ก็เอามาขนของกันได้เต็มที่เลยนะฮะแผงประตูซ้ายโอเคใช้ได้นะฮะเป็นสีครีมฟิล์มอะไรก็ยังไม่เจอยี่ห้อแต่ก็ใช้ได้นะฮะเบาะด้านซ้ายแถว2ด้านซ้ายก็โอเคนะ แถว2ก็สภาพสวยอันนี้ก็ไม่ได้ยุ่งอะไรฟอกให้อย่างเดียวส่วนเบาะนี่เวทีเข้าอาจจะแตกต่างจากรถญี่ปุ่นหน่อยคือมันเลื่อนได้อย่างเดียวแล้วก็ปีนเข้าปีนออกเอานะฮะตัวเบาะกลางนี่ผมจำได้ว่าพับได้นะเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าจำได้ว่ามันพับลงได้เยอะกว่านี้นะ ใช่นี่ทีนี้มันก็พับราบเสมอกันได้นะฮะก็จะขนของได้แบบเต็มที่เลยเดี๋ยวผมไปลองนั่งให้ดูมีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยนะฮะก็ไม่ยากสะดวกสบายนะแล้วก็เบาะมันแยก 60-40 มันเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ด้วยนะ ผมจะถอยไปสุดแล้วกันนะฮะ องศาการเอนก็ลงได้พอสมควรนะฮะ นั่งทางไกลวิ่งต่างจังหวัดข้างหลังนั่งสบายนะหัวหมอนปรับความสูงได้ด้วยแล้วก็กว้างนะครับ คนสูงสูงขายาวๆก็นั่งได้สบายเลยมีไฟส่องสว่างพร้อมแอร์เพดานให้ทุกที่นั่งด้วยนะฮะพื้นที่ขยับแข้งขยับขาพอสมควรก็เรียกว่ารถใหญ่สายท่องเที่ยวเลยนะครับแผงประตูหน้าซ้ายก็สวยใช้ได้นะฮะดูแล้วก็ค่อนข้างเรียบร้อยดีนะฮะ มีรอยเบาๆนิดเดียวไม่น่าเกลียดนะครับ ส่วนเบาะด้ายไฟฟ้าคู่หน้าเลยฮะทั้งซ้ายทั้งขวาเยี่ยมเบาะซ้ายไม่ได้ทำอะไรฟอกอย่างเดียวเป็นเนื้อเดิมจากโรงงานทุกชิ้นนะยังอยู่ในสภาพสวยใช้ได้ลองขับกันไปกุญแจรุ่นนี้จะเป็นแบบเสียบนะฮะเอเวอเรสต์ปี 17 จะยังเป็นแบบเสียบไม่เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับกุญแจสำรองเรามีให้ครบนะฮะบิดขึ้นมาแล้วไมล์ 90,000 เท่านั้นเองสำหรับรถไซส์นี้ถือว่าไมล์ไม่เยอะเลยนะครับ 90,800 กิโลเมตรนะฮะเปิดแอร์ก่อนแอร์จะเป็นดิจิตอลครับ เปิดแอร์ได้ กี่ระดับ 7 ระดับนะฮะมีแอร์ออโต้ด้วยนะครับแอร์ออโต้มีให้นะฮะ แล้วก็แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ สำหรับการปรับแอร์มันจะโชว์ที่หน้าจอด้านบนนี้นะฮะ จะเป็นแบบดิจิตอลนี่โชว์ถ้าจะแบบเต็มรูปแบบเลยให้กด Climate นี่นะฮะก็จะปรับทิศตรงทิศทางอะไรได้ตามใจชอบเนาะ ปรับ อุณหภูมิต่างๆเซตค่าต่างๆได้มีเปิดปิดแอร์หลังได้ด้วยนี่นะเปิดแอร์หลังได้ปรับอุณหภูมิแอร์หลังก็ได้นะฮะโอ้เยี่ยมเลย มีกล้องหลังให้ในตัวนะฮะอุ๊ยลืมปิดฝาท้ายขออภัยเดี๋ยวปิดฝาท้ายก่อนแป๊บหนึ่งนะ ปิดฝาท้ายก่อน ปั๊บปิดมาแล้วนะฮะ มาต่อด้านหน้ากันนะฮะยังไม่จบ ก็มีกล้องหลังให้ในตัว นะฮะพร้อมเซ็นเซอร์ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับแล้วก็มีระบบความบันเทิงก็ครบครันนะฮะ FM AM CD Bluetooth นะเล่นเพลงจากมือถือได้ นะครับ โอเค คอนโซล ด้านหน้านะฮะก็จะเป็นงาน หนัง สีน้ำตาลนุ่มๆนะครับจับดูแล้วก็ยังสวยหรูหราไฮโซใช้ได้ ถุงลมแอร์แบ็กด้านหน้า2นะที่เบาะอีก2เป็น4ที่เสากลางอีก2เป็น6ด้านหลังมองไม่ดูแล้วไม่น่ามีน่าจะแค่6ใบนะฮะ6ใบก็เยอะแล้วนะครับ ด้านล่างก็มี CD นะครับ แล้วก็มี power outlet 12 โวลต์นี่ให้มาซ้ายขวาเลย USB ให้มา 2 ช่องนะฮะ มีปุ่มเปิดปิดเซ็นเซอร์หลังนะ อันนี้อะไรจำไม่ได้ ระบบควบคุมการทรงตัวมีให้ แล้วก็ร่องวางเศษเหรียญนะครับ เกียร์ออโต้รุ่นนี้จะเป็น 6 speed หัวเกียร์คันเกียร์ก็โอเคยังใช้ได้นะฮะ มี manual mode เพิ่มลดเกียร์ได้นะครับ เบรกมือก็ตามสไตล์รถใหญ่นะครับ ตรงกลางร่องวางแก้วน้ำอีก 2 ที่เท้าแขนเป็นหนังสีน้ำตาล นะฮะ มีรอยเบาๆนิดหน่อยนะครับ เก๊ะด้านในโล่งๆนะฮะ ไม่มีรูอะไรแล้วนะครับ ส่วนพวงมาลัยก็จะมี Cruise Control มาให้นะฮะ มี Cruise Control Multi Function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้โลโก้โอเค วัสดุต่างๆใช้ได้นะฮะ พวงมาลัยเป็นหนังสีดำก็โอเคยังใช้ได้ รุ่นนี้ที่ขัดใจอย่างนึงคือมันปรับได้แค่ขึ้นกับลงนะครับ มันเดินหน้าถอยหลังไม่ได้ มันได้แค่ขึ้นกับลงจบแล้วหมด 2 ทิศทางนะ ใช้เลื่อนเบาะเอา กระจกไฟฟ้าดีอย่างคือเป็นออโต้หมดทั้ง 4 บาน อันนี้ดี อันนี้ชอบนะ central lock มี กระจกข้างปรับไฟฟ้า นะ แล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะฮะ กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะครับ ด้านบนเพดานก็จะมีช่องเก็บแว่นให้ มีไฟส่องสว่างให้ด้านหน้าคู่หนึ่งแล้วก็ด้านไกลอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่บังแดดเป็นสีดำนะฮะ มีกระจกมีไฟส่องสว่างให้ทั้งซ้ายขวานะครับ เพดานเป็น เขาเรียกอะไรสักหลาดเหรอไม่ใช่เป็นผ้าสีดำรวมถึงตัวซันรูฟก็เป็นผ้านะฮะ ก็เป็นแบบ panoramic view แบบนี้ เปิดปิดได้นี่เท่เลย เปิด2 step นะฮะ เปิดบานเดียวก็ได้ เปิด2บานแล้วกดอีกทีหนึ่งนะ อันนี้คือเปิดม่าน จะเปิดกระจกเลยก็ได้นะ เปิดกระจกอันปุ่มกลางนะ อันนี้เปิดกระจกเลย นี่นะฮะ นี่นะ อันนี้เปิดกระจกนะฮะปั๊บ เปิดกระจกจะเปิดได้เท่านี้นะฮะ อ่ะ ปิดไปก่อนนะ ปิดไปก่อนปั๊บปั๊บเก๊ะซ้ายมือเจ้าของเดิมให้แฟ้มมาเรียบร้อยนะฮะ มีแฟ้มนะฮะ คู่มือไม่รู้อยู่ไหน เขาบอกหาไม่เจอนะ เดี๋ยวทวงให้อีกสักรอบ แต่ว่าอย่างน้อยมีสมุดเข้าศูนย์มาให้ก็โอเคนะฮะ ออกรถปี 2017 นะครับ กลางปีนะเดี๋ยวปิดชื่อเขาก่อน 19 กรกฎาคม 2017 นะฮะ เป็นผู้ชายขับนะฮะ ชาวจีน <laughs> นะ เลขเครื่อง P4AT2457692 นะครับ ตัวถัง MNBAXX ลงท้าย R92558 นะครับ ไมล์ 90,000 โลแท้นะฮะ รู้สึกเช็คศูนย์เรื่อยๆ ด้วยนี่ ก็ดูแลรถดีนะฮะ เข้าตลอดนะครับ เข้าตลอด แต่เดี๋ยวนี้ก็ออนไลน์เข้าคอมนะ ในนี้อาจจะดูได้บ้างไม่ได้บ้าง อ๋อยังมีช่วงนี้ กันยายนปีที่แล้วฮะ ตอน 86,000 ขยับไปประมาณ 4,000 โลนะ เดี๋ยวรอบนี้เอาเข้าฟอร์ดกันเราฝึกให้ละกันนะครับ สำเนาทะเบียนรถฮะ นะ ชาวจีนผู้ชายนะ ผ่อนกับทิสโก้ผ่อนเสร็จตอนนี้โอนเป็นชื่อผมแล้วนะครับโมเดลผลิตปี 2017 แท้ป้ายกรุงเทพนะฮะจดทะเบียนสิงหา 2017 สีดำมุกนะเลขตัวถัง MNBAXX ลงท้าย HR 92558 เครื่องยนต์ P4AT 2457692 ดีเซล 4 สูบ 2.2 ลิตร 160 แรงม้า ไปลองขับกันครับไป นะอยู่ท่านี้ ก็เอาวงเลี้ยวเลยละกันนะฮะอยู่ท่านี้มาดูความคล่องตัวของเขาก่อนว่าจะกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ดีแค่ไหนนะครับ ไปแล้ว วงเลี้ยวแคบนะนี่กลับรถได้สบายหายห่วง นะ เหลือๆเลยนี่ไม่ได้หักหมดด้วยนะฮะ ว้า ไซส์นี้กลับรถแบบนี้ได้นี่ถือว่าสุดยอดนะไม่ต้องโยกนะ อัตราเร่งก็ดีอยู่แล้วแหละ160 แรงม้าพุ่งหลังติดเบาะเลยนะฮะโอ้นี่แค่เครื่อง 2.2 นะโอ้เยี่ยมเลยเบรกจึกช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายนะถ้าเครื่อง 3.2 นี่พุ่งกว่านี้อีกนะฮะ นะแต่สำหรับคนทั่วไปเอา 2.2 พอแล้วนะฮะ ไม่ต้องเครื่องใหญ่มาก พวงมาลัยโอเคนะรุ่นนี้ผมชอบคือพวงมาลัยมันค่อนข้างเบา มันเบาไม่ได้แบบว่าเบาหวิวแบบ ควบคุมยากอะไรไม่ใช่นะเบาในขณะที่แบบว่าผมดูแล้วยังขับง่ายนะค่อนข้าง ขับสนุกนะฮะแล้วก็เก็บเสียงรบกวนจากภายนอกดีมากนะครับอ่ะคุ้มมากเลยนะฮะผมว่าตัวนี้เดี๋ยวไปดูกันว่า 1.5 ล้านกว่าๆใช้ไปแค่ 90,000 โลวันนี้ราคาเขาเหลือเท่าไหร่ไปเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Ford Everest Diesel 2.2 Titanium Plus Auto ขับ 2 ล้อนะเป็นตัวท็อปของขับ 2 ล้อ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตร ซึ่งก็กำลังพอเหมาะพอดีไม่ใหญ่จนเกินไปสำหรับการใช้งานทั่วๆไปผมว่าเหลือๆแล้วนะครับคันนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะฮะแต่ว่าเจ้าของคนแรกเขาเป็นชาวต่างประเทศจำเป็นต้องกลับบ้านเพราะฉะนั้นวันนี้โอนมาเป็นชื่อนัดเรียบร้อยแล้วนะฮะกับปี 2017 Ford Everest 2.2 Titanium Plus ใหม่ 90,000 ค่าตัวรถใหม่ป้ายแดงของเขานะ 1,549,000 บาท เป็นโมเดลผลิตปี 2017 แท้เลย รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 90,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับแม่สิ่งที่น่าประทับใจวันนี้คือราคาฮะเพราะต้องบอกเลยว่าใครที่ตามเจ้ารุ่นนี้จะรู้ว่าราคาช่วงนี้แม่มันน่าจัดจริงๆนะฮะวันนี้หน้าร้าน Walk In เราตั้งขายอยู่ 699,000 บาท โอ้โห ราคาหายถูกไปเกินครึ่งแล้วนะ แต่พิเศษยิ่งกว่าเดิมสำหรับคนดูคลิปนี้เลย ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ลดเลยครับ เหลือเพียง 679,000 บา ท 90,000 โล ราคาวันนี้หายไปเกินครึ่งแล้วมาในขณะที่ทรงมันยังหล่อปีมันยังได้นะเพราะฉะนั้นใครเคยเล็งใครเคยใฝ่ฝันตอนสมัยเป็นป้ายแดงวันนี้ถ้าไม่จัดก็ไม่รู้จะจัดตอนไหนแล้วนะฮะราคานี้เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมด้วยนะฮะมาพร้อมกับ warranty ฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลยและก่อนออกรถครับผมจะเอารถเข้าศูนย์ฟอร์ดเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เป็นลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย Ford Everest 2.2 Titanium Plus ไมล์แค่ 90,000 สีดำดูแบบนี้ อย่าช้า add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.